เวลาผมดำเนินคดีกับตำรวจเนี่ย ไม่ใช่ผมจะไปดำเนินคดีมั่วๆหรือไม่มีความรู้นะครับเหมือนที่ใครบางคนดูถูกผมว่าเป็นทนายเรียนจบกฎหมายไม่จบ ผมบอกแล้วผมมีทีมกฎหมายที่เก่งนะ ก่อนที่ผมจะมัดตำรวจเนี่ยผมดำเนินคดีมาตราหนึ่งสามหนึ่งมาตราหนึ่งสามสอง ไม่ปฏิบัติตามสี่หนึ่งเก้าทับสองห้าหกจึงเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ด แล้วก็เรื่องการเก็บจัดเก็บของกลาง การเก็บอะไรต่างๆนะครับวัตถุพยานต่างๆอันนี้นะครับ ไม่ได้คุยครับ ทีมกฎหมายเขาคัดกรองมาให้เราไปดำเนินคดีกับตำรวจ นะไม่นั้นปปเขาไม่รับสำนวนผมนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไปแจ้งความแล้วเขาจะต้องรับคดีผมทุกคดีไม่ใช่ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ตรวจ นะครับเหมือนที่ รณรงค์แก้วเพชรอะนะไปร้อง นะ แล้วก็ไม่ใช่รณรงค์ดิรัชพลรัชพลโทษทีรัชพล รัชพลไปร้องที่เมืองนนทบุรีนะว่าไม่มีการตรวจแอลกอฮอล์ไม่มีการตรวจสารเสพติด นะครับ มีบางคนไม่ยอมให้ตัดผม นะผมจะบอกให้เลยว่า ขนอวัยวะเพศก็ตรวจได้ขนจมูกก็ตรวจได้นะครับถ้าเขาไม่ยินยอมเนี่ยถือว่ามีความผิดครับ พนักงานสอบสวนมีหน้าที่ต้อง ดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม นะเมื่อคุณไม่ยอมปฏิบัติตามมาตราหนึ่งสามหนึ่งทับหนึ่ง คุณก็มีความผิดฐานละเว้นเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะครับการจัดเก็บของกลาง วัตถุพยานนะครับต้องมีเจ้าหน้าที่นะครับเฝ้าของกลาง เช่นเรือคุณก็ไม่มีคุณก็ปล่อยให้เจ้าของอู่ดูแลให้ โดยที่ไม่มีใครไปควบคุมดูแล อันนี้ก็เป็นความผิดนะครับจะผิดหนึ่งห้าเจ็ดหรือไม่หรือจะบกพร่องต่อหน้าที่ก็แล้วแต่ดุลพินิจนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย บางเรื่อง ผมเอาอยู่แล้วข้อกฎหมาย มันได้อยู่แล้วหนึ่งห้าเจ็ด นะครับ ผมต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า วันนี้นะครับ ก่อนอื่นจะเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบ ด้านหลังผมนะครับอันนี้เป็นยัน เป็นยันหลวงพ่อกวยนะครับ วันนี้ถ้าใครด่าผมนะครับ กระจก กระจกยันนะครับ นะ ก็จะสะท้อนกลับไปหาคนนั้นทั้งหมด นะครับ แต่ถ้าใครพูดดีวันนี้ใครพูดดีนะครับ ใครพูดดี คนนั้นก็จะได้ดีตามที่พูดครับอันนี้ผมบอกให้รู้ก่อนวันนี้ เอายันนะครับ เอายันมาให้ดู ใครพูดดีครับก็จะได้ตามปาก ใครด่า ใครพูดไม่ดีก็จะได้ตามปากเพราะว่าวันนี้เราใช้ยันมาปะทะเลยนะครับผมใช้ยันมาปะทะนะครับวันนี้เพื่อตัดปัญหาไปไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งใครพูดดีได้ดีพูดไม่ดี กระจกสะท้อน รับไปเต็มๆนะครับแล้วคุณก็จะวิบัติเองนะครับผมเรียนให้ทราบนะครับดังนั้นวันนี้ใครพูดดีนะคอมเมนต์คอมเมนต์แล้วก็มาไม่มีการด่าก็แล้วไปก็ถือว่าทุกคนจะได้ดีหมดวันนี้ นี่ เป็นของเก่าแก่ของหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับที่หายากนะครับ อันนี้ผมบอกให้ทราบนะ ดังนั้นเนี่ย ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในคดีน้องแตงโมเนี่ยนะ เรายังเก็บไพ่อีกหลายใบ จริงๆคือ ผมพูดอย่างนี้ก็ได้ว่า วันที่ยี่สิบหกเนี่ย ตอนนี้เราไม่ต้องเสียสองแสนละ เพราะตำรวจรู้สึกว่าจะปล่อยข่าวมาให้ นักข่าวไทยรัฐ นะ <coughs> ครับออกข่าววันนี้ว่า ใช้พยานยี่สิบหกปาก ในการเชื่อคำพูดของแซน นะครับ โดยที่ ไม่มีกล้องวงจรปิด นะครับไม่มีกล้องวงจรปิดนะครับนะไม่มีกล้องวงจรปิดแล้วไอ้ที่บอกว่ามีกล้องวงจรปิดที่แตงโมจับขาแซนแล้วหล่นน้ำไม่มีแล้วเห็นบอกจะไม่มีไม่มีการจะเปิดกล้องแล้วโทษนะครับ เสียดาย ที่ไม่มีกล้องวงจรปิด เราก็จะมาชนอีกรอบกล้องวงจรปิด เราทำได้คมชัดขึ้นแล้วเราใช้ งบประมาณในการลงทุนเพิ่มนะและใช้โปรแกรมเมอร์ระดับประเทศ มาช่วยนะครับ นะผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดแล้วคุณนำคำพูดของ ของใครก็ไม่รู้ยี่สิบหกคนเนี่ย มาเป็นหลักฐานที่เชื่อว่าน้องแตงโมตกน้ำตายเองเนี่ยโดยนั่งปัสสาวะท้ายเรือเนี่ย ผมว่าไม่สมศักดิ์ศรีนะครับผมบอกก่อน ผมว่าไม่สมศักดิ์ศรีการแถลงข่าวของ ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งวันที่ยี่สิบหก เพราะมันก็มีข้อสงสัยอีกว่า แล้วน้องแตงโมจับขาแซนจริงหรือเปล่า น้องแตงโมพลัดตกเรือจริงหรือเปล่า ที่จับขาแซนสองข้าง วันนี้เนี่ย หลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่ ได้ปรากฏในในสังคมออนไลน์ก็คือ ผู้เชี่ยวชาญด้านเรือ กับ กับ <coughs> กับคนบนเรือเนี่ยนะครับ กับพวกคนบนเรือแล้วก็ คนเก็บเรืออะไรต่างๆพวกนี้ กลับกลายเป็นว่ารู้จักกันหมดเลย แล้วผมถามตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งว่า และจะเป็นพยานคนกลางยังไงนะครับ ในเมื่อเขามีความรู้จักกันรู้สึก สนิทสนมกันด้วย นะสนิทสนมกัน นะครับทำธุรกิจร่วมกัน แล้วจะเป็นพยานคนกลางให้น้องแตงโมยังไง <coughs> จี พี เอส นะครับ จี พี เอส เนี่ยนะ ก็ไม่ได้ออกมาจาก เอส ดี card ไม่ได้ปริ้นออกมาจาก เอส ดี card ผมก็ยังงงอยู่ว่า เขาบอกว่า น้องแตงโมเนี่ยถ้าตกทางซ้ายเนี่ย เรือมันจะกระชาก โดยที่ พูดง่ายว่า น้ำจะผลักน้องแตงโมออก เรือก็พุ่งไปหน้า น้องแตงโมก็จะไม่สามารถถูกใบพัดเรือบาดขาได้เลย อันนี้ผู้เชี่ยวชาญเรือบอกนะครับไม่ใช่ผมพูดนะ ดังนั้นเนี่ยตำรวจเนี่ยมีการแถลงข่าวหลายครั้ง บอกสาเหตุที่น้องแตงโมเสียชีวิตเนี่ย เกิดจากเรือกระชาก นะครับเกิดจากโรเบิร์ตเนี่ยขับเรือและกระชาก ทำให้น้องแตงโมเนี่ยเสียหลักพลัดตกน้ำไป ตกลงตำรวจกับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้เคยคุยกันบ้างหรือเปล่าครับ ผมว่าจริงๆน่าจะไปคุยกันก่อนนะระหว่างตำรวจกับผู้เชี่ยวชาญเรือนะ น่าจะไปคุยกันนะครับว่าเฮ้ยตกลงเอาไงแน่วะจะเอา เอาว่า เรือกระชาก และเป็นสาเหตุทำให้น้องแตงโมตกน้ำ หลังจากที่ยืนขึ้นมาจากปัสสาวะ หรือจะเอาไงแน่เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเรือบอกว่า จี พี เอส เนี่ย การที่เรือกระชากไม่มีผลต่อการตกของน้องแตงโม ตกลงผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเชื่อใครดีระหว่างผู้เชี่ยวชาญเรือกับ กับตำรวจ อันการแถลงข่าวเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับ นะจะหวังเอาคดีของรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะ มาเป็นประเด็นเนี่ยที่จะออกมีมีการเห็นบอกจะออกออกหมายจงหมายจับกันเนี่ย นะครับไม่ใช่เอามาจับวันที่ยี่สิบหกตอนเที่ยงนะครับ และนักข่าวไปทำข่าวที่ ลุมพินีนะครับนะเอามันชัดๆนะเปิดกล้องมันชัดๆเลย ถ้ามีกล้องจริงผมเตรียมเงินสดไว้แล้วสองแสน นะจริงๆตอนแรกผมว่าจะเอาเงินสดไปสองแสนแล้วก็ไปนั่งฟังด้วย ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง แต่เห็นบอกไทยรัฐบอกว่าไม่มีคลิปแล้วเลยเอาเงินสองแสนเก็บดีกว่า เพราะว่าคงไม่มีให้ดูแล้ว คงจะมีเพียงแค่พยานบุคคลยี่สิบหกปาก นะครับ นะ อันเนี้ย เริ่มแรกนะพี่น้องประชาชน ผมให้ข้อพิรุธเลยหนึ่ง ย้ายสถานที่ผ่าพิสูจน์ศพจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต มาเป็นโรงพยาบาลตำรวจโดยใครก็ไม่รู้อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับข้อพิรุธ ข้อที่สอง เรือก็ไม่มีการอายัด เก็บไว้นะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ควบคุมปล่อยให้มีบุคคลภายนอกเข้าไปสร้างพยานหลักฐาน ได้นะครับข้อสองนะ ข้อสาม เส้นผม ที่มีการเก็บครั้งที่สี่นะครับในวันที่หนึ่งมีนา ก็เป็นวัตถุพยานที่ไม่น่าเชื่อถือเพราะว่าเส้นหนึ่งอยู่ใต้เบาะอีกสองเส้นอยู่ใต้น้ำ นะครับซึ่งมาเก็บครั้งที่สี่เป็นวัตถุพยานที่ไม่มีความน่าเชื่อถือ ข้อห้า แก้วไวน์แก้วแชมเปญที่มาเก็บครั้งที่ห้าทั้งนั้นที่คุณไปที่ตรงนี้สี่ครั้งคุณเมื่อมาเจอครั้งที่ห้าก็เป็นวัตถุพยานที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับ นะแล้วก็ผิดผิด หลักการเก็บตัวอย่างด้วยเพราะว่าผมได้คุยกับทางผู้เชี่ยวชาญของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานที่เป็นอดีตข้าราชการผู้ใหญ่ ในกองพิสูจน์หลักฐาน เขาบอกว่า ไม่น่าไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าจะมีการเก็บ วัตถุพยานแบบนี้นะมันทำให้เสียหายมากต่อองค์กรหรือสถาบันของ นะครับ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะโดยเฉพาะพิสูจน์หลักฐาน นะครับอันนี้ นี่คือข้อพิรุธข้อที่ ที่เห็นได้ชัดนะครับนะ ข้อต่อมาคือ บาดแผล บาดแผลเนี่ย นะครับ มีรอยบาดเนี่ย ขาฝาใหญ่นะครับที่เป็นแผลยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซน นะครับเป็นรอยกรีด ด้วย ลักษณะของมีคม นะครับเช่นมีดนะมีด นะครับผมยกตัวอย่างเช่นมีดนะของมีคมเช่นมีด โดยไม่มีรอยช้ำ อันเนี้ยตำรวจก็ไม่เคยตอบได้เลย ว่าบาดแผลเนี่ยนะครับโดนอะไรได้แต่บอกว่าโดนของมีคม นะแล้วก็บาดแผลที่อยู่ด้านขวาง ที่เป็นริ้วริ้วริ้วเนี่ย ซึ่ง ผมบอกให้เลยว่า ไม่สอดรับกับใบพัด ของเรือลำนี้เลย นะครับเพราะว่าผิวมันบางมาก นะครับ ผิวมันบางมากแต่เราเปิดเผยรูปไม่ได้เพราะว่าถ้าเปิดไปเดี๋ยวมีคนไปดำเนินคดีผมเอารูปเอารูปเอารูปศพมาโชว์อีก นะครับ บาดแผลเนี่ยใบพัดเนี่ยมันจะมีสามใบพัด ปกติมันจะมี มันจะมีความโค้งของใบพัดพี่น้องประชาชนนึกตามให้ดีนะครับมันจะมีความโค้งของใบพัดเนี่ย ถ้า น้องแตงโมเนี่ยยกขาขึ้นใบพัดแรกจะต้องปึ้งปึ้งปึ้งมันจะเป็นสามแนวในรอบหนึ่ง นะครับรอบใบพัดเนี่ยมันจะมีสามแนว มันต้องดูว่ารัศมีของใบพัดนะครับ รัศมีของใบพัด กับ แผลที่เกิดขึ้น รัศมีของใบพัดเนี่ยได้แนวเดียวกันกับที่ที่เกิดขึ้นกับบาดแผลของน้องแตงโมที่เป็นริ้วๆยี่สิบสองจุดไหม นะครับนะอันนี้ก็ เราได้มีการตรวจจากสภาพนะครับ นะตอนที่วันที่เกิดเหตุที่ ที่บินเราขึ้นมาจากน้ำเนี่ยครับ เรายังไม่เห็นริ้วนะครับแต่เรามาเห็นเนี่ย ตอนที่มีการมีนักข่าวหรืออะไรเนี่ยเอาไปลงใน พันทิปก็ไม่รู้หลุดกับเนี่ย ภาพพวกนี้ไม่รู้หลุดมาได้ไงผมก็ไปเห็นอยู่ใน นะครับใน Twitter นะ ก็เห็นอยู่ใน Twitter ก็ ก็เห็นอยู่ว่ามีริ้วๆเนี่ยก็บาดแผลไม่เกิดความคมกับใบพัด นะครับแล้วก็มีรอยช้ำ ซึ่ง เราดูรัศมีของใบพัดเนี่ยไม่เข้ากัน เพราะว่าถ้าเป็นใบพัดเรือจริงมันจะมองเห็นได้ชัดโดย นะครับหลักฐานทางต่างประเทศที่มีบาดแผลที่เกิดจากใบพัดเรือที่อยู่ที่อยู่ในน้ำนะครับ